คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้มอบอุปกรณ์ชุดจัดทำเตียงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน สามสิบ ชุด เป็นสาธารณสงเคราะห์ เพื่อสนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดับสีเหลือง ไอ ซี ยู สนาม ภายใต้การดำเนินงานของโรงพยาบาลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี โดยมี โดยมีพระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรม เก้า ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และนายธีรพัฒน์ เรืองโรจน์ ผู้แทนเครือข่าย คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ร่วมส่งมอบให้กับผู้แทนกองช่างเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่นะคะ ซึ่งได้นำไปประกอบติดตั้งในพื้นที่ด้านหลังอาคารผู้ป่วยในของโรงพยาบาลสามโคกค่ะ ซึ่งชุดอุปกรณ์จัดทำเตียงที่ส่งมอบในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกายค่ะ ได้จัดพิธีเจริญพุทธมนต์แบบออนไลน์นะคะ เพื่อความสุขสวัสดี และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งมีพิธีกรรมไปนะคะ เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับทางคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะคะ ได้มอบอุปกรณ์ชุดจัดทำเตียงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน สามสิบ ชุดค่ะ